จ้า เดินเข้ามาเจอเลยจ้า ปึกปึกปึกปาติโท ขาจ้ะ โอ้ดอกแรกของเราปาด ดอกอยู่นี่ ปาด ดอกนี่อืมติดกันอีกแล้วจ้ะ เอ๊ะอันนี้ อันนี้บ่ได้เราฟาวละ นี่ นี่ สวย โอ้ย ดอกเห็ดยังบ่ ดอกหนึ่งเบิ่งดอกเห็ดแน่ดอกหนึ่ง โอ้ยสะอ่อนดอกเห็ดว่าเห็ดสิไว้หรือว่าเห็ดกำลังออกจ้ะนี่ นี่ เออ เห็ดจะวายหรือว่าเห็ดกำลังจะออก
จุ้มเดียวสาม
ออกเป็นจุ้มเลยบ่มีดอกสวยๆเมื่อกี้นี่ใบไม้ปกเพิ่นอยู่สิจ้ะฝรั่งฟังโขงยางมาเบิงแม่นอีหลี ป๊าดแต่ละดอก โอ้ นี่แต่ดอกหนึ่งเพื่อนกัน อึบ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 โอ้โห เออนี่โอ้ขายาวเลยอันนี้ นี่โอ้ขาหนึ่งสวยๆเลยพูนน่ะ อืมจ้าอีกดอกอีกดอกสวยๆ นี่สวยป่ะจ้ะ เปิดมือนี้ มือนี้ก็สุดยอด สุดยอดอีกแล้วจ้ะแต่ละดอกคุณน่ะพองเอ้ย ขาวจั่วเลยนะล่ะเออนี่นี่เอามา
ไม่ปิดถ้าปิดว่ะ โอ้ยได้จะถาม
โชว์หน่อย เออ
นี่ดอกนะ โอ้ดอกนี้กำลังงาม
เดี๋ยวจักแม่นเบิดหรือแม่นไว้เนาะจักแม่นมีเกิดไหมหรือว่าจั่วเลยอืม ดอกหนึ่งเหมือนตุ๊กตาเลย ปุติปิเหมือนตุ๊กตาเลย เปิดพุ่นน่ะ ขาแม่เปิดบ่ได้เท่าเด้อจ้ะ อยู่ตาเป้าใหญ่อีหลีเด้อจ้ะพุ่นน่ะ โอ้ พุ่นน่ะพอดอกงามๆจ้ะมื้อนี้เนาะ
อืม
สุดยอด
บ่
อืม
ได้ทั้งสอง
ดอกนี้ได้ทั้งสอง ยับหันมาพี่ อืม ดอกงามๆมือใดก็ได้
อันนี้ไม่ได้ตัดยังยากเลย
อืมงามมือใดก็งามคือเก่าได้คือเก่าจ้ะ โอ้ยอย่าไปลอยคักหลาย
มอนอย่างนั้น ขอบมันหมดเลยเนี่ย ตอนนี้ไม่ได้ตัดยังยากเลยตัดแต่จริงมันได้เลย
<laughs>
ได้รุ่น
สวยๆงามๆสวยสวย เห็ดมื้อนี้แต่ดอกงามๆเลยบ่ นี่สวยๆเด้ อืมสวยสวยสวยอู้ขาเป็นขาจ้ะ บ่แล้วคุณเอาบ่ได้ละเฒ่าเอ้ย ว้าวว้าวโอ้โหสวยมากเลย นี่จ้ะ ดอกหนึ่งเอาเป็นแนวนี้เบิ่ง โอ้ย งามๆอยู่ อืมสวย โอ้ยบ่มีถุงมือจ้ะ ลืม คุณประกรณ์ว่าถุงมือสั่นถุงมือยังว่าลืมเอาขาดสับ ฝนตกอีกแล้วจ้าฝนกะห้ำทุกมือทุกเวน จ้ะ
ดอกงามเลยสิครับ
อืม เออ เก็บเร็วๆก่อนหันวันฝน
ฝนอึ๊บ
ต้องเก็บซะ
โอ้ขาใหญ่อยู่
ป้าดหนึ่งนี่ยังสวยอยู่จ้าดอกหนึ่งให้คุณประกรณ์เก็บอืมงามอยู่
โอ้
เออ นี่ดอกเลยเนาะ ปืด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  เก็บเท่าเก็บป๊าดขา ปื
ป้าดอกงามๆเลย
ดโอ้ หนึ่ง นี่ยังสวยๆอยู่ดอกหนึ่งสวยๆปืดเบิ่ง เต็มอยู่ นี่ จ้ะ ยังมีเพื่อนเฉยอยู่ เอากันจะเอาได้บ่นี่ดอกนี่นะ โอ้เพิ่นติดกิ่งไม้เด้ นี่ หนึ่งเอา เออ ยังงามๆอยู่จ้าดอกดอกเห็ดเซียน เถ่าซีโอเลยจ้ะ โอ้ขา
โอ้ติดเก่งเลย
คุณน่ะเถ่าขาบักไงดอกหนึ่ง มันขายอยู่เนาะได้อยู่เรื่อยอยู่เนาะเออเล่มขาวๆออกดำๆออกมันงาม ถ่ายคลิปบ่เว้ากะ ว่าเป็นตะเบิงดอก ได้ดอกงามๆเลย
อย่าใส่ตาไป
เอาใส่รถ นั่นแหละไปนี่จ้ะอีกดอกคู่ลู่อยู่กลางทางโอ้งามตอนละหนึ่ง โอ้ยดอกเห็ดนะ ดอกเห็ดดอกหนึ่ง โอ้ยเห็ดอู้ นี่จ้ะ อ่าดอกหนึ่งโอ้ มีแต่รุ่นเดียวกันจ้ะโอ้ยน่าฮักทั้งนั้นเลย นี่จ้าอีกดอกโอ้ย โอ้ย นี่จ้าดอกหนึ่ง นี่ งามงาม งามงามจ้ะนี่ ยังไม่แก่เลย นี่จ้ะ นี่ ปิงเลยพอมึงเอ้ยบ่มีหยังกัดเลย โอ้ อือ สวยงามอยู่จ้ะนี่ ดอกโอ้โห ปื๊ดพุ่นน่ะ ปื๊ดเบิ่งเนี่ย แต่ละดอก นี่ กล้องทรงบ่ใหญ่จ้ะ อืม อีกดอกหนึ่งเก็บอยู่ดีๆฝนตกจ้ะ เดี๋ยวจ้าสองดอก
คู่กันเลย
คู่กันเลยงามๆป๊าดอุ้ย
โอ้เป็นไงแต่
โง่ย จ้ะ
ไม่คือว่าหลายเลยเนี่ย
โอ้ ดอกงามเลยดอกหนึ่ง อืม ยอด อืม ปื๊ด ดอกเห็ด ดอกเห็ดเลยเนี่ย อีกดอกหนึ่ง ปื๊ด จ้ะ สวย นี่ อืม งามคักงามเนี่ย อีกดอกหนึ่งพูดน่ะโอ้ขาเพิ่นเท่า
โอ้งาม
งามเลย นี่ ปื๊ดดอกนี่ มางามคักเลยจ้ะโอ้ยขอรูปหน้าปกหน่อย นี่ งามคักงามแน่ อืม คือดอกไม้บ่จ้ะ อืม บ่ได้ดอกฟองค่ะมันได้ตัดขึ้นแล้วนะ ต้องออกไปถนนนี่จ้ะ งามบ่จ้ะ ดอกงามงามเบิ่งแน่นี่พื้นเพิ่นจะเป็นเข็มจังซี่จ้ะ เข็มเขาต้องได้ไปเคลียร์ออกจ้ะนี่ จะได้อันเคลียร์ได้ตัดขาอยู่เด้อจ้าเด้อหนึ่งสวยๆเลยพูนน่ะ สวยๆ <laughs> ปุติปิเหมือนตุ๊กตาเลย นี่จ้ะว่านี่ออกหลายก็หนีอยู่ อืมอืม มีแต่ดอกงามๆคนไทยเพิ่นได้บางอย่างนี้มีแต่ดอกงามๆใหญ่ๆเนาะเพิ่นย่างเจอหมู่มันเนาะพอมึงเนาะเจอหมู่มันได้โลดกลุ่มคนไทยจ้ะมาพ้อคนไทยเพิ่นก็พากันได้หลายอยู่เฮาอั่นมาสวยเฮาก็ได้เมื่อค่ำอ่ะนะเนาะอู้อันนี้
แพ็คสาม
แพ็กสามค่อยนะโงยเอาเข้าเอามาเนี่ยจ้ะแพ็กสามมันเนี่ยงามแต่งามงามทั้งนั้นยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะเฮามาน้ำกันหลายคนเฮาก็ต้องเก็บเก็บแล้วเฮาก็มาตัดเทื่อเดียวจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะบ่แม่นว่าอ่ำเฮาสิเก็บเทื่อละดอกแล้วตัดตัดแล้วเฮ็ดแบบนั้นเฮาบ่ได้เฮ็ดจ้ะเฮาต้องเก็บมากองกองไว้แล้วเฮาก็มานั่งตัดเทื่อเดียวเนาะจ้ะเนาะต้องเข้าใจฝรั่งฝั่งโขงเด้อจ้ะเด้อมาน้ำกันหลายคนก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะมันสิเก็บเทื่อละดอกนั่งตัดงามๆบ่ได้จ้ะว่าซั่นเฮาก็ก็บ่ได้เลยต้องเก็บเก็บซอยกันแล้วเฮาก็เอามานั่งตัดที่หลังเทื่อเดียวเพราะว่ามาน้ำกันเฮาก็ต้องแบ่งกันจ้ะบ่แม่นสิเอาแต่เฮาผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาสรุปยอดอยู่บ้านเหมือนเดิมจ้ะอันใหม่เลยเรื่อยเลยเรื่อยเด้อจ้ะบ่แม่นอันเก่าเด้อจ้าวางหม่องเก่าซื่อ
ตัด
ๆวางหม่องเก่าซื่อๆวางเหมือนเดิมที่เดิมเหมือนเดิมจ้าบ่แม่นอันเก่าจ้ะอันใหม่ทุกมื้อจ้ะ
อยู่ในตาก็ไม่ได้นี่
อยู่ในกระตาอีกอันนึงจ้ะพุ่นกำลังขนออกจ้ะเห็นบ่
ตัดขาด
สวยๆงามๆเหมือนเดิมจ้าไปวันไหนได้ทุกวันจ้าบ่แม่นหน่อยมื้อนี้ก็ได้มีแต่สวยๆเลยจ้า ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฝรั่งฝั่งโขงค่ะ ขอบคุณทุกพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณทุกเม้นขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกยอดวิวด้วยจ้าเด้อ ที่คอยเบิ่งคอยแงงคอยเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงตลอดจ้า วันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย